การศึกษาของเด็กอะไรต่างๆให้ดีขึ้น ตั้งเป็นคณะธรรมทาน แล้วก็ออกหนังสือรายตรีมาส คือ3 เดือนครั้ง ชื่อว่าพุทธศาสนา เวลานี้หนังสือนั้นก็ยังออกอยู่ ออกมาเป็นเวลา50 ปีแล้ว นับว่าเป็นหนังสือ ทางพระพุทธศาสนาฉบับแรก ที่ออกในเมืองไทย ตั้งอากรเปลี่ยนการปกครอง ก่อนเปลี่ยนประการปกครองเดือนหนึ่ง แล้วก็เริ่มออกหนังสือเล่มนั้น หนังสือที่ออกอยู่ในกรุงเทพนี่เพิ่งออกทีหลังหนังสือนั้น เพราะว่าหนังสือนี่มันออกที่หัวเมือง คนกรุงเทพพระในกรุงเทพคงจะละอายใจขึ้นมา เลยออกหนังสือกันมั่งออกหลังทั้งนั้น หนังสือนั่นออกก่อน แล้วก็ท่านก็เขียนเองในธรรมชาติเขียนบ้าง ช่วยกันเขียน เขียนแล้วให้อ่าน3 เดือน ทำอยู่อย่างนั้น ไม่เป็นที่รู้จักของคนอื่นอยู่เงียบๆไปก่อน คนกรุงเทพที่ไปรู้จักคณะธรรมทานชัยยา เป็นพวกข้าราชการกระทรวงยุติธรรม มีพระยาลัตลีธรรมประกันคุณสัญญาธรรมศักดิ์พระยาปรสราชสุพิษ พระดุลยภาคสุวมันท่านเหล่านี้รู้จักท่านเจ้าคุณ ในเวลานั้นแล้วก็ได้ไปช่วยเหลือ อุปถัมภ์ค้ำชูด้วยปัจจัย ด้วยเครื่องใช้ไม้สอย ท่านไม่ขอร้องอะไรจากใคร ไม่เรียอะไรอะไรจากใครไม่โฆษณาหาสตังจากใครทั้งนั้น อยู่ป่าเงียบๆแล้วก็ต่อมาก็สร้างกระต๊อบขึ้นหลังหนึ่ง กว้างวาหนึ่ง ยาวนิดหน่อย ริมสระน้ำไม่มีไฟฟ้า ใช้ตะเกียงน้ำมันก๊าซ ให้กุฏิน้อยที่ใช้ตะเกียงน้ำมันก๊าซนี่แหละ สร้างหนังสือให้พวกเราอ่านหลายเล่ม เป็นหนังสือที่แพร่หลาย เช่นพุทธประวัติจากพระอูฐเป็นต้น เขียนขึ้นที่นั่น แล้วหนังสืออื่นๆก็เขียนในที่นั่นหลายเล่ม อยู่ที่สวนโมกภูมิเรียงหลายปี ต่อมาเขาก็ย้ายที่ว่าการอำเภอมาอยู่ที่ใกล้สถานีรถไฟ ภูมิเรียงก็กลายเป็นสถานที่ล่าหลังไป เห็นว่าไม่สะดวกในการติดต่อต่อไปข้างหน้า ก็เลยดำริจะย้ายสวนมูกไปอยู่ที่ด้านตะวันตกทางรถไฟ ก็พอดีไปได้ที่ของหลวง คุณหลวงคนหนึ่งซึ่งเป็นข้าราชการบำนาญ เนื้อที่90 ไร่ เขาขายให้เพียง400 บาท มันถูกแล้วเกิน แล้วก็มีสวนผลไม้ทุเรียนมังคุดเงาะขนุนของดี ด้านหน้าเขา เลยซื้อทั้งหมด แล้วก็อูไปหลังเขาเอาภูเขาไว้เป็นของวัดเสียด้วย มีเนื้อที่ขยายออกไปประมาณสัก300 ไร่ เป็นป่า ก็เริ่มไปทำงานใหม่กันที่นั่น ก็ยังชื่อว่าสวนมูกขพลาราม ที่ชื่อสวนมูกพลารามเพราะว่าที่สวนเก่านั่นมีไม้มูก เขาเรียกว่ามูกมันเนี่ยมีมาก ต้นพลาก็มีมาก เลยเอาต้นมูกกับต้นพลามาโตกันเข้า เรียกว่าสวนมูกพลาราม แปลว่าสวน เป็นที่พอน่าพอใจเป็นกำลังแห่งความหลุดพ้น สวนที่รื่นรมหรือน่าพอใจเป็นกำลังแห่งความหลุดพ้น